เออยานังมาดูก <c oughs> <t> ็ร <or whatever. S 3> ับงานี่นีคุ้มครองนะเออรถบรรทุกมาเดินทางดีเออมาเดินทาง